อีนี้จะมาสุ่มให้ดูอ๋อ ใบแรกเป็นอะไรเนี่ยบอสไฟ โอ้ย ก็ไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวเท่าไหร่นะใบแรก มาดูใบที่สองกัน ไป โอ้โห ใบนี้เป็นหุ่นกระป๋อง ใบนี้ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะบางว่า เดี๋ยวมาดูใบที่สามใบที่สี่นะ บาง พกแบงค์พันมาเต็มกระเป๋า ก็สู้ความรักของเขาไม่ได้ นี่ มาดูใบที่สามกันดีกว่า โอ้โห ใบนี้ก็พอได้เงินติดไม้ติดมือติดกระเป๋าไปบ้างโอ้โหได้อยู่นะเนี่ย อ่ะ มาดูใบสุดท้ายของบางบ้าง มันจะได้อยู่ไหม ไป โอ้โหโอซิลิสโอ้ย